สวัสดีค่ะบีม SOLARBEAM นะคะ วันนี้บีมก็จะมารีวิวผิวหน้านะคะ ที่ไปทำกับคลินิกของ Healthy Face Clinic นะคะ ก็คือบีมได้ทำมาด้วยกัน 2 โปรแกรมนะคะ คือการดีท็อกผิวนะคะ PM 2.5 นะคะ กับการฉีด Super Korea Ampoule นะคะ วันนี้จะให้ดูผิวเลยนะคะว่าเนี่ยบีมทาแค่ปากแล้วเขียนคิ้ว แล้วก็มีอายไลเนอร์เล็กๆนิดหนึ่งนะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการดีท็อกมลภาวะฝุ่น PM 2.5 นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาจะใช้ด้วยเครื่องมือความปลอดภัยของสบายและสบายผิวนะคะ แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดคอลลาเจนต่างๆนะคะ การทำทรีทเมนต์นาโนคอลลาเจนฟื้นฟูผิวนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของการปรนนิบัติผิวด้วยความคลื่นความเย็นนะคะ แล้วก็ ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เขาจะเป็นเดี๋ยวบิมขึ้นข้างข้างให้ดูนะคะ ว่าเขาจะเป็นการแบบว่า เหมือนการกระตุ้นนะซึ่งอันเนี้ยขั้นตอนนี้นะคะจะต้องปิดตาด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะมีความกระตุ้นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก่อนตอนกระตุ้นค่ะ ในส่วนของคลินิกพนักงานเขาก็จะถามว่า เจ็บไหมรู้สึกยังไงโอเคไหมคือบีมจะคือเขาบีมชอบตรงนี้คือเขาจะถามตลอดเวลานะคะ เราก็สามารถที่จะตอบได้ว่าเราโอเคไหมกับขนาดนี้นะคะ ซึ่งเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะพอทำเสร็จแล้วนะคะบีม เห็นสิวบีมใช่ไหม ว่าบีมอะแพ้แมสมากแล้วว่าบีมเป็นคนที่แพ้ผลิตภัณฑ์จากนมสัตว์ทุกชนิดทำให้บีมอยู่ใช้ชีวิตอยู่ยากมากบีมก็ชอบกินเบเกอรี่ใช่ปะมันบีมก็เลยแบบสิวมันก็เลยขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เลยทำการ ทำแสง blue light ให้บีมนะคะ ซึ่ง แสง blue light therapy นี่นะคะ จะช่วยในการของกำจัดสิวนะคะ แล้วก็กระตุ้น การฆ่าเชื้อสิวโดยเฉพาะนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เห็นปะสามโปรแกรมนี้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนมากเลย เพราะคอลลาเจนที่ผิวนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีมันจะทำให้ผิวนะคะ ดูโรยแล้วก็ดูแก่นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องใช้ คอลลาเจนในการกระตุ้นผิวตลอดเวลานะคะ ส่วนในแสงของ blue light ลำแสงสีฟ้านะคะ จะเกิดอาจจะใช้ลำแสงด้วยคลื่นความแสงทั้งหมด 420 นาโนเมตรนะคะซึ่งส่วนของลำแสง blue light therapy นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของลดความมันบนผิวหน้านะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อสิวนะคะ บนใบหน้าแล้วก็ ผลัด เซลล์ผิวชั้นนอกให้ออกมา ซึ่งมันจะทำให้ผิวอะดูกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้บีมรู้สึกว่า มันตอบสนองบีมมากเพราะว่าบีมเป็นคนที่แบบแพ้แมสอย่างที่บอกแพ้แมสกับแพ้ ผลิตภัณฑ์จากนมสัตว์ทุกชนิดนะคะทำให้มันแบบ อันนี้มา ซึ่งอันเนี้ยบีมรู้สึกประทับใจแล้วบีมก็ได้ทำอีกส่วนหนึ่งก็คือ Super Korea Ampoule นะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ซึ่งเอาจริงๆนะบีมรู้สึกว่าเฮ้ยบีมรู้สึกว้าวมากคือแบบว่าไม่เคยเห็นคลินิกไหนที่มีนวัตกรรมนี้นะคะ คือนวัตกรรมนี้นะคะเป็นสุดยอดนะคะ booster ของ Ampoule นะคะ ก็คือ สุดยอดนวัตกรรมในการบำรุงผิวมาจากเกาหลีเลยนะคะ ซึ่งอันนี้สามารถเปลี่ยนผิวเสียให้เป็นผิวใสได้นะคะ ในภายใน 14 วัน ซึ่ง บีมไปทำวันที่ 31 นะคะของเดือนมีนานะคะ วันนี้ที่บีมถ่ายทำคือวันที่ 20 นะคะ 20 อะไรนะเมษานะคะ ก็คือพูดง่ายทำมา 20 วันแล้วนะคะ ก็คืออันนี้บีมจะให้เห็นผลเลยเพราะว่าปกติอะการรีวิวอะเขาจะแบบว่าอะรีวิวเลยภายใน 3 วัน 2 วัน แต่บีมใช้เวลาถึง 20 วันนะคะ ในการดูผิวของบีมนะคะ ว่าผิวของบีมอะเป็นยังไงบ้างว่าแต่ละวันบีมรู้สึกว่าบีมดีขึ้นไหมยังไงนะคะ ซึ่งบีมต้องแน่นอนในการรีวิว เพราะว่าทุกคนก็จะรู้ดีนะคะ ว่าบีมอะเป็นคนรีวิวตรงๆนะคะ ไม่มีการที่จะมา แบบ ไปมาแบบนี้คือการโกหกผู้บริโภคอะทุกคนจะรู้เลยว่าบีมเป็นคนรีวิวตรงมากอะไรคือไม่ดีบีมด่านะจริงๆทุกคนก็จะรู้อยู่แบบบีมด่าก็เจอมาหลายอย่างแล้วนะคะ ก็อันนี้นะคะจะไปช่วยในปัญหาของหลุมสิว ปัญหาของรูขุมขนกว้างนะคะ แล้วก็ปัญหาในส่วนของฝ้ากระจุดปัญหาของจุดด่างดำบนใบหน้าสีผิวไม่สม่ำเสมอ แล้วก็ สีผิวไม่เรียบเนียน มีริ้วรอย แล้วก็ในส่วนของผิวขาดน้ำแห้งเสียนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้ดีมากนะคะ ซึ่งสุดยอดนวัตกรรมจากเกาหลีตัวนี้นะคะก็จะมีส่วนผสม ต่างๆนะคะ ซึ่งส่วนผสมต่างๆที่บีมคือบีมบางตัวบีมไม่เคยได้ยินมาในซ้ำบีมพอบีมได้ยินพอบีมได้นั่งอ่านโปรชัวร์ว่าบีมก็ตกใจนะว่าเฮ้ยตัวนี้ทำได้ด้วยหรอทำตัวนี้หรอเฮ้ยมันมาได้ไงอ่ะมันรู้สึกว่ามันแปลกๆนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ มากกว่าถึง 90% เลยนะคะ ซึ่ง 90% นะคะทำให้แบบ โอกาสการแพ้ก็น้อยลงไปนะคะ เพราะมันจากธรรมชาติ ซึ่งแต่บีไม่ได้บอกว่าทุกคนจะไม่แพ้เลยนะคะ แต่ก็จะบอกว่ามันก็ ลดทอนการแพ้ลงมาถือว่าเยอะมากนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของกรดอะมิโนและเพปไทด์ที่จำเป็นต่อผิวเรามากที่สุดนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ มีมากถึง ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของกรดอะมิโนเพปไทด์ซึ่งมีส่วนผสมมากกว่า100ชนิด โอ้โหนี่คือแบบพอรู้แล้วแบบ ขนาดนั้นเลยเหรอเยอะเยอะไปเปล่า100ชนิดมากมาก100บวกๆเลยนะพี่ก็แบบ แล้วมันจะใส่อะไรไปบ้างใช่ไหม แต่ข้อเด่นของเขาอะที่เขาภูมิใจนำเสนอนะคะในเรื่องที่ว่า มันคลินิกอื่นหรือว่า นวัตกรรมของที่อื่นมันไม่มีตัวในสารนี้ก็คือ สารของ ชนิดของ อันนี้โคนามายนะคะ แล้วก็ตัวโซเดียม DNA ซึ่งมันมาจากอสุจิปลาแซลมอนนั่นเองนะคะซึ่งมันไม่ใช่แบบเอาอสุจิปลาแซลมอนมาทานะคะ มาฉีดนะคะ มันเป็นการสารสกัดมาอีกทีหนึ่งนะคะ ดังนั้น อย่าตกใจ ทีแรกมิมก็ตกใจว่า เฮ้ย อสุจิปลาแซลมอนเนี่ยนะ คือแบบตกใจจริงนะ ตกใจมากๆเลยแบบ เฮ้ย มันจะฉีดบนผิวบีมได้ไงวะ อ่ะจริงปะจริงไหม แล้วก็จะมีส่วนผสมของพวกไฮยาต่างๆนะ คอลลาเจน วิตามินต่างๆ มากถึง 20 ชนิดนะคะ มีผสมของตัว CO เอนไซม์มาค่ะ มากถึง 10 ชนิดเลยนะคะ ซึ่งพูดง่ายๆเนี่ยรวมไปรวมมาคือมันก็ <laughs> พอบีมอ่านแล้วมันก็เกิน 100 ชนิดจริงๆนะคะ ก็อันนี้คือแบบ 20 10 นู่นนี่นั่นเอามารวมกันนะคะ มันทำให้เกินแบบมันเกิน100มัน แล้วมันก็แบบว่ามันรู้สึกว่าทำให้ผิวอะดูดีขึ้นภายใน 14 วันจริงๆไหมก็ปกติแค่นั้นเองนะคะ ซึ่ง อันนี้นะคะก็จะ ทำให้ผิวแบบดีขึ้นใน 14 วันนะคะ เดี๋ยวบีมให้ดูใกล้ๆอันนี้คือรอยของการแพ้ แมสนะคะ เพราะบีมใส่แมสทุกวัน อ่ะดูข้างนี้ เห็นปะมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นเว้ย 10,000 บาทนะคะ คือปกติแล้ว 1 เข็มจะราคา 10,000 บาท แต่ตอนนี้นะคะ ซื้อ 1 แถม 1 เลยนะคะ ซึ่งคุ้มมากนะคะ เฉลี่ยแล้วก็จะเป็น 5,000 ต่อ 1 ครั้งนะคะ ก็คือแบบ ถือว่าเอาจริงๆนะ ส่วนผสมต่างๆ เอาเข้ามาแล้วก็เห็นผลนะคะ ดังนั้นคุ้มนะคะ พูดง่ายๆ1เดือนฉีด2ครั้งอะ่ะ มันก็เห็นผลแบบชัดเจนเลยเอาง่ายๆ แล้วก็ราคาของในส่วนของ PM 2.5 นะคะ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 1,999 บาทนะคะ ซึ่งอันเนี้ย ซึ่งตอนเนี้ยมลภาวะ PM 2.5 ประเทศไทยคือหนักมาก หนักไม่พอมีโควิดเข้าไปอีกนะคะทำให้เกิดอาการแพ้แมสอะไรต่างๆ ใช่ไหมตัวเนี้ยช่วยได้จริงๆนะคะ ราคา 1,999 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนคลินิกนะคะThe Healthy Face Clinic นะคะ จะมีสาขาเดียวเท่านั้นนะคะ ที่สาขาเซ็นทรัลรัตนทิเบศเท่านั้นนะคะ ชั้น 3 ซึ่งไปง่ายมากนะคะ ก็คือเราขึ้นมาชั้น 3 นะคะ แล้วเราก็ดูกวาดล้อมดูเลยนะคะว่าอ่ะ ตรง บูธร้านบูธอยู่ตรงไหนนะคะ พอเราเจอร้านบูธปุ๊บ มองตรงไปข้างหน้าข้างๆข้างติดกันเลยนะคะ นั่นคือ Healthy Face Clinic นะคะ คือติดกันเลยทำให้เราไปได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ง่ายขึ้นนะคะคลินิกคือแบบว่าบรรยากาศคือดีมากนะคะ ก็โล่งๆนะคะ สะอาดแล้วก็เป็นระเบียบที่ดีนะคะ ดังนั้น บีมแนะนำนะจริงๆ แนะนำมากเลยอะยิ่งใครที่แบบแนะนำอีกรอบนึงใครที่แบบแพ้แมส มากๆนะ ตัว ตัว PM 2.5 นี่คือ 1,999 คือคุ้มมากเลยนะคะ แล้วก็มีตัว Blue Light Therapy อีกนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาผิวเยอะมากๆนะคะ อยากที่จะทำให้ผิวมันฟื้นฟูเร็วที่สุดนะคะ ก็คือตัวของSuper Korea Ampoule นะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ราคา 10,000 บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ 1 แถม1ไว้อัดเข้าไปปุ๊บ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 ทำให้ราคามันอยู่ที่ครั้งละ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งคุ้มมากนะ ในช่วงนี้เท่านั้นนะ ใครที่อยากได้ราคานี้นะ รีบไปบอกคลินิกแล้วบอกว่าเออมาจากบีมก็ได้นะ เพราะว่าบีมเป็นคนรีวิวมาเองนะ คือบีมแบบประทับใจนะ ตอนที่บีมเข้าไปบีมก็ ไม่ได้ดูอะไรหรอกบีมก็ดูไปเรื่อยแล้วเขาก็ให้โบรชัวร์บีมเพิ่งโบรชัวร์เขามีเป็นเล่มเลยนะบีมก็นั่งปัดปัดปัดดูแล้วเขาก็แนะนำตัวนี้มาเพราะว่า ผิวบีมมีปัญหาเยอะมากเลยนะคะ ทั้ง เป็นคนผิวผสมมากแล้วก็แห้งไปบางจุดนะคะ แล้วก็หน้าที่พวก T-zone มันจะมันนะคะทำให้แบบการแต่งหน้ามัน จะไม่ติดเลยนะคะ จะมีปัญหาในการแต่งหน้า แล้วก็ตัวนี้นะคะ เห็นผลภายใน 14 วัน แต่บีมรีวิวในครั้งนี้นะคะ ใช้เวลา 20 วันนะคะ ดังนั้นบีมจะให้เห็นผลจริงๆนะ จริงๆแล้ว 14 วันมันก็เห็นผลแล้วแหละ สุดท้ายนะคะก็ต้องกล่าวคำอำลาละกันนะคะ ยังไงนะคะฝากติดตามบีมก็ได้ค่ะจะเจอกันในคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย